สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิมนะฮะชาวราศีสิงห์นะครับชี้โชควันที่ สิบหก ตุลาหน่อยนะฮะและก็แนวทางดวงดาว นะฮะเลขชุดสัมพันธ์กันนะฮะบางท่านจะเสี่ยงทีก็เอสองตัว มีสามตัวไหมอย่างเป็นต้นนะฮะมาดูกันหน่อยนะฮะชาวราศีสิงห์นะฮะช่วงนี้ดาวพุธโคจรมาอยู่ถอยมานะถอยมาอยู่เรื่องการเงิน คุณนะถือว่าเกณฑ์นี้ก็ถือว่ายังมีโชคอ่าเห็นไหมฮะเราก่อนจะเราจะไปเสี่ยงโชคดูดูดูดวงดาวก่อนว่ามีเกณฑ์มีโชคหรือเปล่า นะถือว่ามีโชคแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรครับ ดาวเจ้าเรื่องเงินเนี่ย มาอยู่บ้านนะฮะ ถ้าในภพนี่ก็เปรียบเทียบกระเป๋ากระเป๋าตังเรานั่นแหละ มีดาวมาอยู่คือดาวพุธแล้วพุธก็มาอยู่ในระหว่างสัมพันธ์กับราศีสิงห์แน่นอนถือว่าถึงกันถึงกันแหละนะฮะถือว่าโอกาสนี่มากกว่าราศีอื่นเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะฮะนี่ราศีอื่นนี่ยังไม่เด่นนะฮะ ถือว่าเกณฑ์นี้มีโชคแน่นอนเดือนนี้เดือนหน้าด้วยนะครับมาดูกันหน่อยนะครับว่าดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินมีดาวอะไรมาอยู่อ่ะก็แน่นอนแหละครับ เจอแล้วหนึ่งกับสองใกล้กันแน่นอนเห็นไหมหนึ่งกับสองนะฮะ หนึ่งกับสองมาแล้ว นะครับ หนึ่งกับสองแล้วก็ สองกับสี่ สองกับสี่เนี่ยสนิทองศากันนะฮะยี่สิบสามนะฮะดาวจันทร์ยี่สิบสามองศาดาวพุธยี่สิบสี่องศานี่หนึ่งจุดเหมือนกันใช่ไหม ก็จะมาถึงตัวชะตาเหมือนกันหมายเลขนี้ไม่ควรทิ้งนะฮะอยู่ใกล้ๆกัน หนึ่งจุดนะครับวันนั้นตรงกับวันศุกร์วันศุกร์มีดาวตรีโกณห้าเจ็ดแล้วมฤตยูนะฮะมฤตยูกับ ดาวศุกร์อยู่นี่นะฮะใกล้กันนี้อันนี้เขาเรียกว่า อ่าอะไรดีล่ะ ถ้ามีศูนย์มาเอาแล้วใช่ไหมฮะมฤตยูมาเนี่ย จะจับคู่กับดาวอะไรก็ไปทางหกอย่างนี้เป็นต้นนั่นแหละครับผม ตามความหมายของดวงดาวนะฮะหนึ่งจุด แล้วเราตามศุกร์ไปเนี่ยไปโยกกับดาวพฤหัสดาวเสาร์ด้วยนะครับนี่ ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ตอนนี้แหมเหมือนปาตั้งโกกันอันนี้ก็ตัดประเด็นไม่ได้เหมือนกันแหมชีวิตนี้นะฮะ แล้วพอตีโกนปุ๊บ แน่นอนถ้าจะเป็นเลขชุดสามตัวก็ต้องไปเลยนะฮะไปแบบว่าเจ็ดห้า เจ็ดห้าหกอย่างนี้เห็นไหมฮะ เพราะเป็นดาวติดกันจะเป็นหลักสิบหลักหลักหน่วยใช่ไหมฮะ หลักสิบแล้วก็หลักหลักร้อยแล้วมาหลักสิบคือต้องต้องมีคำว่าเกาะกันถ้าไปหลักสิบหลักหน่วยแต่ว่าจะออกไปแล้วเนาะห้าเจ็ดเจ็ดห้าออกไปแล้ว เราก็เอามาแบบว่า หลักร้อยแล้วกัน ห้าเจ็ดหกเห็นไหมฮะเออเจ็ดห้าหกอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับชุดตีโกนเขาแหละนะฮะเป็นดาวสัมพันธ์สนิทกันด้วย หนึ่งชุดของเขานะฮะนี่ตรงนี้ เนี่ยนะครับสามดวงนี้ผมแยกมาแล้วเห็นไหมฮะห้าห้าเจ็ดใกล้กันอ้าวหกมาเนี่ย ก็เรียกว่า เจ็ดห้าหกอ่าหรือ หรือห้าห้าเจ็ดหก นั่นแหละครับอืม ปัจจัยตัวแทรกก็คือดาวเกต นะฮะตัวแทรกคือดาวเกตเพราะอะไรดาวเกตเพราะว่าเสาจะไปหาดาวเกตดาวเกตก็จะไปหาเสาเรามาเจอกันมาเจอกันอันนี้ชุดหนึ่งเหมือนกันนะฮะถ้าเราแบบว่า กันกันเผื่อไว้กันเผื่อไว้นะครับ หนึ่งนะครับอ่ะแล้วก็ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินใช่ไหมฮะ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะฮะก็จะมีหนึ่ง มีหนึ่งตัวตั้งตายอยู่อยู่กันอยู่แล้วข้อสองนี่แหละสนิทกับสองสี่ด้วย อันนี้ก็จะไปชุดหนึ่งของคุณแล้ว เห็นไหมฮะถ้าเราแยกชุดไปนะครับการซื้อเลขท้ายสามตัวหรือคุณอาจจะแบบว่าอุ้ยได้ทั้งสามตัวหน้าสามตัวหลังอย่างนี้อย่างเงี้ย ก็โอเคนะอ่าถือว่าซื้อทีได้คุ้มนะฮะแทนที่จะ เลขท้ายสวยและเลขข้างหน้าขี้เหร่ <laughs> อะไรอย่างนี้นะฮะนี่เราได้อย่างนี้ด้วยนะครับในการเสี่ยงโชค ยังไงซะ ราศีสิงห์เรื่องโชคยังมี กับคุณแน่นอนนะฮะอันนี้ใช้ได้เลยแล้วก็ บางทีเนี่ย <coughs> ดาวราหูเนี่ยที่อยู่ในภพงานงานคุณเนี่ยก็อยู่ในระหว่างการเงินนี่เขาเรียกว่าเส้นเส้นกันได้นะฮะมีเส้นเส้นแบบว่าอ่ะ เลขนี้รู้สึกหรือที่เราซื้อไว้เนี่ยหรืออะไรสักอย่างที่เราซื้อยังไม่ออกเราอาจจะไปซื้อเลขที่ที่เราตามอยู่อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะฮะ ชาวราศีสิงห์นะครับอ่ะคลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ทุกท่านโชคดีนะครับแต่ยังไงถ้ามีโชคแน่เนี่ยผมมองดูในเรื่องของดวงดาวตำแหน่งโชคลาภของท่านแล้ว อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับบางท่านยังไม่ได้สมัครสมาชิกสมัครมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้า ก็จะเริ่มต้นปีหน้ากันแล้วบางท่านอาจตกข่าวสารหรือไม่รู้นะฮะบางท่าน เข้ามาดูแล้วเอ๊ะไปไหนอาจารย์อะไรอะไรยังไงนะฮะแปลว่าท่านไม่ได้ติดตามในการสมัครตรงนี้ด้วยนั่นแหละครับอ่ะวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับขอท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ